Map รถบ้านเราคือ map ที่ผมรัก สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Roblox นะครับผม อุ้ยบรรยากาศมันดีนะฮะ คือต้องบอกว่าเป็น map เดียวเลยที่ผมรู้สึกว่าบรรยากาศมันได้ครับผมมันดีนะฮะเอ้ยเดี๋ยวนะผมสังเกตเห็นว่าฝั่งนู้นนะครับมีต้นไม้เพิ่มขึ้นมาโอ้โหเรียงรายลายล้อมกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะซิ่งไปเลยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนขับรถมาดู เนี่ยตรงเนี้ยปกติมันไม่มีนี่ เหมือนว่าเขาจะเพิ่มเข้ามาใหม่หรือเปล่าตรงนี้ อุ้ยดูฝั่งนู้นฝั่งนู้น อ๋อฝั่งนี้มันเลยมาถึงตรงนี้อ๋อยังไม่ได้อัปเดตนะครับผมก็นึกว่า เขาอัปเดตเพิ่มเติมนะฮะตกใจหมดนะครับผม นี่ครับผมตรงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆน้อยๆนะฮะเป็นไม่ใช่หมู่บ้านสิเป็นฟาร์มนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นป้ายทำเรื่อยๆนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองแซดรถเล่นสักหน่อยนึง ไปครับผมแข่งแบบแรลลี่ฮะปิด traction control ไป อันนี้สมมติว่าผมกำลังขับรถแรลลี่ โอ้ยต้องหลบต้องหลบต้องหลบ ไม่หลบมีชนเมื่อกี้ เข้าโค้งแบบแรลลี่ ถ้าเน้นเอา feeling การขับแบบแรลลี่ก็ถือว่ามันอยู่นะ เอ้ยเข้าโค้ง เดี๋ยวเราไปอ้อมทางซ้ายดีกว่า อันนี้เพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ เบรกแบบแรลลี่โอ้โหเบรกดีเบรกดีไม่หลุดถนนด้วยประเด็น ไปดิ เอ้ย เพื่ออะไรวะเนี่ยทุกคนครับเดี๋ยวเรามาดูกันสักหน่อยนะครับผมว่า รถ10ล้อในแมปรถบ้านเรานี่มันยังบั๊กอยู่หรือเปล่าโอ้โหวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นดันโลไปวัยรุ่นท้ายลากหมาท้ายหมาลากไหน10ล้อมันยังบั๊กอยู่หรือเปล่าผมอยากจะลองขับดูมันมี10ล้อ2คันเนาะโอ้ยนี่คือ10ล้อที่ คันนี้เป็นคันที่ไม่บั๊กนะครับผม เพิ่งจะชมอยู่บาดๆว่าเป็น10ล้อที่ไม่บั๊กนะฮะลูกไปซะละ ไหนต้องลองขับดูนะฮะเดี๋ยวลองขึ้นไปขับดูซิขึ้นนั่งได้ไหม มันต้องได้อยู่แล้วนี่มันขับรถนี่มันแบบขับรถโอ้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 10ล้อจมน้ำ เฮลมี <laughs> แล้วประเด็นคือมันไม่จมนะมันยังลอยอยู่บนเหนือน้ำอยู่เลย แบบรถบ้านเราคือแบบที่ผมรักนะฮะนี่ผมรักมากเลยชอบมากเลย ไม่มีบั๊กไม่มีบงไม่มีบั๊กแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองขับ10ล้อเป็นคันนี้ดู คันนี้ไม่มีปัญหาแน่นอน บอกได้คำเดียวว่าคันนี้เนี่ยเป็น original ของแบบรถซิ่งเลยก็ว่าได้นะครับผม เอาพี่ ใจเย็นๆเด้อใจเย็นๆเด้อค่อยๆเว้ากันเด้อ ทำไมพี่ขับรถเข้ามาซ้อน10ล้อ <laughs> โอเคเดี๋ยวเอารถให้เขาขับไปก่อนนะเฮ้ยรถไถ ขวางทางรถ10ล้อแบบนี้อันตรายนะครับเนี่ย โอ้ยรถไถอะไรมาขับกลางถนนแบบนี้มันไม่ใช่หรอ <laughs> แล้วใครไปกระโดดน้ำอยู่ตรงนั้นวะน่ะคือ เราไม่ได้เล่นเราก็หานะครับโอ้โหดูฝั่งนู้น ล่าสุดสปอน10ล้อปีนหลังคาแล้วครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวผมจะสปอน10ล้อใหม่ไม่มีปัญหาแน่นอนเนี่ยคันนี้คือ10ล้อที่ดีที่สุด หวังว่า มันจะเป็นเหมือนที่ผมพูด <laughs> What the โอ้ยฮัลโหล10 ล้อผีสิง10 ล้อผีสิงฮัลโหลเฮ้ย ช่วยผมด้วย มันมีผี มันยก10 ล้อผมลงกลางทุ่งนาเว้ย What the hell เลย อันนี้มันติดอะไรอ่ะโอ้มันติดโคลนนะครับ โอ้ยช่วยด้วยครับ10 ล้อจมโคลนนะฮะ เราต้องเอา10 ล้อขึ้นก่อนเปิดประตูเปิดประตู เฮ้ย ไอ้น้องคนนี้เขาจะมาช่วยเหลือเราว่ะนี่ครับผม มีคนใจดีนะครับจะเอา10 ล้อขึ้นให้เรานะครับผมโอเคน้องช่วยเอา10 ล้อขึ้นให้หน่อย โอเคสวยงามสวยงาม โอ้ยเฮ้ยคนนี้เนี่ยมืออาชีพนี่มืออาชีพของจริง นี่เป็นไงดูดูดูเอ้ยเฮ้ยรอบเดียวนะครับผมไม่มีแบบต้องถอยต้องเดินใหม่ครับรอบเดียวก็คือขึ้นได้ เอาเหมือนจะมีปัญหาแล้วหรือเปล่า มีการถอยใหม่นะครับผมเอาละนะฮะ เอาเหมือนจะติดอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าครับ ติดเสาไฟไหมก็ไม่ใช่นะฮะ จริงๆผมรู้ว่ามันติดอะไรนะครับ เอา เอ้ยช่างไม่ใช่ช่างสิ ผู้ใจดีทำไมทิ้ง10 ล้อออกไปแบบ <laughs> สปอนรอบที่3มาดูซิรอบที่3จะบั๊กไหม นี่ครับ10 ล้อคันนี้คือ10 ล้อที่ดีที่สุด <laughs> พูดยังไม่ทันขาดเขา <laughs> หายไปจากแบบนี้แล้ว โอ้โถเอ้ยคนนี้เขาเป็นช่างป่ะเดี๋ยวเดินไปดูสักหน่อยสิ บรรยากาศมันดีบรรยากาศมันได้ป่ะอันนี้คือปรับภาพกราฟิกสูงสุดนะครับ เอาเฮ้ย เขาออกจากเกมไปเลยครับผมกำลังว่าจะเดินมาดูสักหน่อยโถ่เอ้ย กำลังว่าจะมาเซลสักหน่อยนะถือไฟฉายมาอย่างดี เดี๋ยวเราไปล่าท้าผีกันไหมวันนี้ผมมีประวัติล่าท้าผีจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังกันอีก นะเป็นประวัติใหม่นะครับผมไม่ใช่ประวัติเก่านะฮะ10 ล้อผมมันจะขับได้กี่โมงนะครับผมต้องมาสปอนแบบฝั่งนี้หน่อยวะเพราะว่ามันจะได้ไม่จมน้ำเฮ้ย นี่คือสปอนที่ดีที่สุด มึงยังจะบักอีกเหรอ <laughs> เฮ้ยสิบักเบิดมือเบิดเว้นเลยนะพี่น้องเด้อผมขับคันนี้ก็ได้วะเฮ้ยคันนี้ล้อสวยมากเลยดูดิ อันนี้มันล้ออะไรเนี่ยแบบนี้เขาเรียกว่าล้ออะไรครับเปิดไฟส่องดูหน่อย รถน้องมีปัญหาหรอ พอดีว่าพี่จะเปิดฝาโปร่งเปิดไม่ได้อ๋อนี่ครับผม วันนี้เราจะมาเป็นช่างซ่อมรถนะครับผมเครื่องยนต์พังนะฮะไปเรื่อยนะฮะผมตอนนี้เริ่มจะไปเรื่อยแล้ว ว่าแต่ฝากระโปรงสวยมากนะนี่ ซุ้มซอม้านำไซนะครับผมเหมือนว่าผมจะเคยเห็นนะปิดฝาโปรงไหนมาลองซิ่งดูสิ ทรงมันได้ว่ะคันนี้เอาจริงทรงอย่างได้เลยเดี๋ยวผมมาลองขับดูว่าคันนี้มันเฟี้ยวหรือเปล่า ทำไมภาพมันสวยจังวะเนี่ย หรือว่าเป็นเพราะว่าผมไม่ได้เล่น Roblox มานานมันก็เลยแบบ จำภาพไม่ค่อยได้ การออกตัว ดีเลิศดีเลิศ burn ยางได้ไหม มัน burn ได้ต้องใส่เกียร์ P ปะ โอ้โหใส่เกียร์ P burn ไม่ได้เลยนะฮะ โอ้นี่ขนาดเปิด traction control วิ่งนะครับผม ว่า map ค้างแน่เลยวะอ๋อยังไม่ค้างนะแต่คนค้างไปแล้ว <laughs> เป็นกระสือไปแล้วฮะ อะไรวะเนี่ย ผมเจออะไรไม่รู้นะครับผมแต่ละมือแต่ละดีนะฮะ หาแต่แนวมาให้ผมติ่งนะครับผมดูดิ คือแบบ คนไม่ยืนแล้วไถไปกับพื้นเลยโอ้โห <laughs> นี่คือแบบที่ผมรักมากที่สุดนะครับผมแบบรถบ้านเรานะฮะมีคอนเทนต์อยู่เรื่อยๆนะครับผม เฮ้ยตรงนั้นเขาทำอะไรกันนะครับแล้วไปดูหน่อยสิ พี่ทำอะไรครับพี่เนี่ยโอ้ยอันนี้มันแก๊งกระบะซิ่งนี่หว่า เดี๋ยวเราแวะไปดูแถวๆไหนดี ผมว่าจะพาทุกคนไปดูอะไรวะอ๋อไปล่าท้าผี นี่ผมจะนำเสนอตรงนี้เลยจอดตรงนี้เลย จะบอกว่าบ้านหลังนี้มีประวัตินะครับผม โอเคจอดรถก่อนนะครับเราต้องถือไฟฉายขึ้นมา เปิดไฟฉาย เปิดได้ไหมเปิดได้อยู่ ประวัติบ้านหลังนี้นะครับที่ผมจะมาเล่าในวันนี้เนี่ย <coughs> ผมต้องทำเสียงให้มันแบบว่าดูน่ากลัวน่ากลัวหน่อยนะบ้านหลังนี้เคยมีประวัติที่ค่อนข้างจะหดหู่นะครับผม ซึ่ง อันนี้จะบอกว่าเป็นบ้านไหมก็ไม่นะครับผมเหมือนจะเป็นโรงเก็บของนะครับ ทุกคนจะสังเกตได้ว่ามันจะมีรถคันสีดำคันนี้จอดอยู่ข้างใน อันนี้คือตัวหลักเลยก็ว่าได้ตัวหลักของเรื่องนะครับผมจะเป็นรถกระบะสีดำคันนี้นะครับ ที่ แต่ก่อนเนี่ยนะครับผมจะมีครอบครัวที่ บ้านอยู่มันจะมีบ้านอยู่ตรงนี้นะครับแต่เขาออกไปแล้วนะครับเนื่องจากมันเขาเรียกว่าถ้าจะใช้คำบ้านๆก็คือแบบมันเฮี้ยนเกินนะครับผม เพราะว่าเวลามีคนขับรถผ่านเนี่ยอย่างเช่นคันสีแดงคันนี้ขับผ่านมาก็จะแบบ เห็น คนยืนอยู่บ้านนะยืนอยู่ตรงแบบ เขาเรียกว่าริมระเบียงนะมันจะเป็นบ้านสองชั้นใช่ไหมครับเขาก็จะเห็นคนยืนอยู่ริมระเบียงบ้านคือแบบ เห็นแทบจะทุกวันนะครับผมโอ้โหผมเล่าแล้วผมยังขนคิงลุกเลยครับนั่นแหละครับ คือสาเหตุ ที่ครอบครัวนี้ได้เสียชีวิต ทั้งหมดยกครอบครัวเนี่ยเกิดจากรถคันนี้เลยนะครับผมไอ้เจ้าคันสีดำๆคันนี้เลยคือครอบครัวนี้จะมี สมาชิกอยู่ทั้งหมดประมาณ3คนครับ ก็คือแบบ วันหยุดสุดสัปดาห์อะไรประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปดูนะครับเขาก็ได้ขับรถเข้าไปเที่ยวไม่ใช่ขับรถเข้าไปเที่ยวเป็นขับรถไปเที่ยวนะครับแล้วก็ ระหว่างการเดินทางก็ เกิดอาการรถเสียหลักเกิดอุบัติเหตุนะครับผมทำให้ เสียชีวิตกระทันหันทันทีคือไม่ได้แบบนำตัวไปส่งโรงพยาบาล ไม่ได้รับความช่วยเหลืออะไรประมาณนั้นนะครับผมเพราะว่าคือตอนที่เกิดอุบัติเหตุมันเป็นตอนกลางคืนนะครับผมแล้วเขาก็จะแบบหาเขาเรียกว่าอะไรนะหาคนมาช่วยได้ยากอะเวลาเกิดอุบัติเหตุตอนกลางคืนเนี่ยคือมันต้องรอนะครับผมมันต้องรอเวลานะครับผมนี่ฮะ ก็คนนี้เขาก็จะมาส่องประวัติเช่นกันนะครับผมคนนี้ครับนี่ครับเขาก็มากระโดดยองๆๆคนนี้เขาก็รู้เหมือนกันนะว่าประวัติรถสีดำนี้คืออะไรสิ่งที่ผมจะเล่าต่อไปนี้นะครับผมคือเรื่องที่ผมไม่อยากจะพูดเลยนะครับผม เหมือนที่ผมพูดไปตอนแรกครับผมรถคันนี้คือประเด็นใช่ไหมครับคือทุกคนอาจจะเห็นสภาพรถคันนี้มันยังคงสภาพแบบเหมือนรถไม่ได้เกิดอะไรใช่ไหมครับ คือปริศนาเนี่ยมันไปเกิดตรงที่ รถเกิดอุบัติเหตุแต่รถไม่ได้เป็นอะไรแต่คนเสียชีวิตนะครับผม3คนงงไหม ทุกคนงงไหมผมก็งงเหมือนกันนะครับผมเอามาเล่าผมยังงงเลยนะฮะคือรถไม่ได้เป็นอะไรนะคืออาจจะมีแบบบุบๆเล็กๆน้อยๆที่ด้านหน้าอะไรแบบนี้ครับผม คือทางแบบว่าพี่น้องเขาก็ได้เอามาซ่อมแล้วก็มาจอดไว้ที่บ้านหลังนี้นะฮะ นั่นแหละครับ ก็รถมันก็เลยยังคงสภาพแบบไม่ได้พังอะไรมากมายครับแต่ที่แปลกคือ ทำไมถึงได้เสียชีวิต ยกครอบครัวนะครับผมแต่รถไม่ได้เป็นอะไรนี่แหละประเด็น คือที่ที่ไปเกิดอุบัติเหตุมันจะเป็นสถานที่ที่เป็นป่านะป่าสองข้างทางเลยนะครับผมแล้วก็ข้างทางเนี่ยก็จะแบบ คือไม่มีบ้านคนเลยมันก็จะเป็นแบบป่าคือแบบมีแต่สิงสาราสัตว์อะไรประมาณนี้นะครับผมคือเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมานานมากแล้วนะครับตั้งแต่สมัยปี พุทธศักราช 2512 นะครับผมคือนานมากแล้วนะฮะคือโอ้โหผมเราคน ลุกเลยนะครับผมนี่แหละครับผมอันนี้ก็จะเป็น รถที่อุ้ย ผมเผลอไปนั่งว่ะชิบหายละ นะฮะ แต่อย่างที่ผมเล่านะครับคือก็ยังมีคนแบบว่าพบเห็นเงาดำๆเวลาขับรถผ่านนะครับก็จะแบบเนี่ย อารมณ์ประมาณเห็นเงาดำๆยืนอยู่ตรงช่องแบบนี้นะครับเนี่ย ก็คือแบบ คือถ้าคนไม่รู้ประวัติบ้านหลังนี้ก็จะแบบมองว่ามันเป็นแค่แบบ เอ้ยเงาสิงสาราสัตว์อะไรหรือเปล่าแต่ถ้าคนที่รู้ประวัตินี่ก็คือแบบ ขนลุกซู่เลยครับผมเราอยู่ตอนนี้ผมยังขนลุกซู่เลยครับทุกคนคือมีคนพบเห็นมาตลอดระยะเวลาเป็น10 ปีเลยนะครับผมจนกระทั่งนะครับผมจนกระทั่งนะฮะ คือเมื่อประมาณล่าสุดนะครับเมื่อประมาณปี 2560 นะครับอันนี้คือล่าสุดแล้วนะครับผมคือเขาก็ได้แบบมาเขาเรียกว่า ทำการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะบอกว่าไล่หรือว่าเชิญวิญญาณอะไรประมาณนี้ ไม่ได้ไล่นะประมาณเชิญวิญญาณให้ไปผุดไปเกิดอะไรประมาณนี้ให้มาทำพิธีเรียกพระมาสวดอะไรก็ หลังจากนั้นมาก็ไม่มีคนพบเห็นอีกเลยนะครับผมก็ เหมือนว่าจะเงียบไปเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นประวัติบ้านคร่าวๆนะครับผมยังไม่ได้ล่าท้าผีเลยด้วยซ้ำเนี่ย <laughs> ผมไม่ได้จะมาล่านะผมมาเล่าประวัติให้ฟังเฉยๆนะครับผมนี่ครับ รถดำประวัติแรงนะฮะ น่ากลัวน่ากลัวฝุดๆไปเลย นะครับผม วันนี้นะครับผมก็หมดภารกิจกับการล่าท้าผีของเราแล้วเดี๋ยวเราไปซิ่งรถต่อดีกว่า ว่าแต่รถ10ล้อผมเนี่ยมันยังขับได้หรือเปล่านะสิประเด็นผมว่าน่าจะไม่มีปัญหาเอาละ <laughs> โอ้ยดอไปแล้วครับผมไม่ได้ขับเลยรถมอไซค์ก็ยังขับได้นะแบบเป็นแบบนี้ที่ รถมอไซค์ดีมากนะครับผม <laughs> มึงหมุนเป็นโอ้โห โอ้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  เนี่ยมอไซค์ผีสิง <laughs> ว่าแต่เฮล เฮ้ยกลับมาได้ก่อนขึ้นได้ไหมอ๋อ ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย